ครับ สวัสดีครับ ผมจันทวัฒน์กิ่งเงินนะครับ เป็นเจ้าของกิจการของบริษัทวันดีดีพรีเมียมมาร์เก็ตติ้งจำกัดนะครับ ปัจจุบันทำแบรนด์ของแม่เกษรนะครับ เป็นข้าวต้มมัดเตาถ่านแม่เกษรนะครับ ที่มาที่ไปของธุรกิจนี้นะครับ ด้วยที่ว่าทางคุณแม่นะครับ เป็นผู้ที่ทำขนมไทย ซึ่งเป็น original ของ ขนม ไทยโดยตรงนะครับ แล้วก็ผมเองเนี่ยเล็งเห็นว่าคุณแม่เนี่ยทำเกี่ยวกับพวกข้าวต้มมัด มาโดยตลอดตั้งแต่สมัยยายส่งมาให้กับคุณแม่รุ่นต่อรุ่นนะครับ จริงๆแล้วข้าวต้มมัดเนี่ยทุกๆคนเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้ว แต่ในเรื่องของสูตรแต่ละที่เนี่ยจะไม่เหมือนกัน เราก็เห็นว่าของคุณแม่เนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องของข้าวเหนียวที่เขาใช้วัตถุดิบอย่างดีก็คือข้าวเหนียวเขี้ยวงู ซึ่งจะทำให้ตัวของข้าวต้มมัดเนี่ยของเราเนี่ยมีความเหนียวนุ่ม แล้วก็กล้วยที่เราใช้ก็คือกล้วยสุกงอม เราจะไม่ใช้กล้วยดิบ ซึ่งบางบางครั้งเนี่ยเราใช้กล้วยที่งอมเนี่ยจะทำให้รสชาติของข้าวต้มมัดที่ออกมาเนี่ยมีความหวานกลมกล่อม แล้วก็ข้าวเหนียวเนี่ยเราใช้วิธีการผัด ไม่ใช้การมูน เพราะว่าถ้าเราผัดเนี่ยข้าวเหนียวจะออกมาเป็นเม็ดเรียงสวย แต่ถ้ามูนเนี่ยบางทีบางครั้งข้าวเหนียวก็จะออกมาแฉะนะครับ เราเล็งเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณแม่ใช้กะทิสด ซึ่งกะทิสดเนี่ยมีความหอมของตัวของกะทิ ซึ่งกลิ่นของกะทิหรือว่ากลิ่นของมะพร้าวที่หอมออกมาเนี่ยจะส่งผลให้ texture ของข้าวต้มมัดเนี่ยมีความอร่อย แล้วก็รสชาติกลมกล่อมมากขึ้น แล้วก็ในตรงจุดเด่นอีกอย่างก็คือในเรื่องของเตาถ่านทำให้ตัวของข้าวต้มมัดเนี่ยเวลาเรานึ่ง เกิดการนึ่งเนี่ยทำให้สุกทั่วถึงไม่มีแบบดิบเลยอย่างเงี้ยครับ เราทำให้ ตัวของข้าวต้มมัดเนี่ยอยู่ได้นานด้วย ก็คืออุณหภูมิปกติเนี่ยอยู่ได้ทั้งหมด สาม วัน แช่เย็นอยู่ได้ สิบห้า วันนะครับพอเวลาออกมาทั้งหมดแล้วเนี่ยตัวของข้าวต้มมัดจะออกมาเหนียวนุ่ม แล้วก็มีกลิ่นหอมของเตาถ่าน ซึ่งเรามองเห็นว่าตรงนี้คือเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งของจังหวัดนนทบุรีได้ แล้วก็ทางทางผมเองเนี่ย ยังมีในเรื่องของการที่ว่าเราอยากจะกระจายรายได้ไปสู่ชุมชนข้าวต้มมัดเนี่ยเราจะใช้พวกใบตอง กล้วย เราก็จะไปใช้ในเรื่องของสวนกล้วย แล้วก็ใบตองจาก บริเวณใกล้เคียงในเขตของพื้นที่นนทบุรี เพื่อเป็นการกระจายรายได้ให้กับชาวเกษตรนะครับ ชาวเกษตรกรหรือว่าชาวสวน แล้วก็ทำให้เขาได้มีการสร้างรายได้จากการฉีกใบตองนะครับ แล้วก็ยังสามารถทำเป็นให้คนในชุมชน หรือว่าคนในพื้นที่ที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงได้มาสร้างอาชีพ ในการมาเป็นแรงงานหรือว่ามาช่วยในการทำในเรื่องของการผลิตข้าวต้มมัดนะครับ คือปัจจุบันของทางเราเนี่ยได้ผลิตได้วันละประมาณ หนึ่งพัน มัดต่อวัน มีช่องทางการจัดจำหน่าย ในทางออนไลน์ก็จะมีเป็นทาง TikTok ในทาง Facebook นะครับ แล้วก็ Shopee ที่เราทำตลาดอยู่ทุกวันนี้นะครับ แล้วก็มีช่องทางการจัดจำหน่ายใน การออกบูธ ออกบูธก็คือเหมือนกับว่า ตามวันและเวลาต่างๆจะลงไว้ในเพจของครัวแม่เกษรนะครับให้ให้กับทางผู้สนใจได้ได้มาติดต่อเราได้แล้วก็ได้ติดตามในการที่เราไปจัดจำหน่ายที่ไหนบ้าง แล้วก็เรายังจะมีในเรื่องของการที่ว่าใครที่อยากจะมาเรียนหรือว่าอยู่จังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ย แล้วอยากจะมาเรียนแล้วก็ได้มีอาชีพที่ทำเนี่ยก็สามารถมาเรียนรู้กับทางแบรนด์แม่เกษรได้เราก็จะมีเป็นคอร์สที่สอนหรือว่าเป็นเรื่องของการถ่ายทอดนะครับให้ให้กับผู้ที่สนใจในการสร้างอาชีพสร้างรายได้ด้วยมีช่องทางการจัดจำหน่ายที่ออนไลน์เนี่ยก็คือจะเป็นแพ็คซีลสุญญากาศส่งนะครับแล้วก็ยังมีเป็นรูปแบบของการรับผลิตนะครับตั้งแต่หนึ่งร้อยมัดขึ้นไป ให้กับ ในกรุงเทพและปริมณฑลซึ่งเราจะส่งให้ฟรีหนึ่งร้อยมัดขึ้นไปเราจะใส่กล่องเป็นแบรนด์กล่องของเรานะครับจะบรรจุอยู่ทั้งหมดแปดมัดด้วยกันนะครับมีทั้งหมดสิบหกชิ้นก็ถ้าใครสนใจนะครับในเรื่องของการที่อยากจะ นำไปจัดเลี้ยงหรือว่าให้เราผลิตนะครับก็สามารถติดต่อที่เพจครัวแม่เกษรอาหารแปรรูปได้นะครับในช่องทางทางการ Facebook หรือว่าในช่องทางของ TikTok ได้นะครับลองติดตามกันดูนะครับขอบคุณครับ